สวัสดีครับ ก็มาพบกับ Share EXP ตอนที่สองนะ ก็เดี๋ยวมาเริ่มกันที่ตลาดของไทยก่อนเลย ก็สัปดาห์นี้นะ ตลาดขึ้นมาจากสัปดาห์ที่แล้ว ยี่สิบ จุด ถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ประมาณ หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าปรับปรุงตัวขึ้นมา ระดับหนึ่งนะ ภาพตลาดก็ ก็ดูจะออกข้างละ ผมว่าถ้าออกข้างแบบเนี้ยก็ดูพอจะไหวอยู่นะ ถ้า เป็น เคสปกติเลยก็คือแบบอ่ะออกข้างไป ผมว่าอาจจะลงสัก สิบ จุด ขึ้นสัก สิบ จุดอะไรเงี้ยอ่ะหรือไม่ก็ไปแถวแถว พันสองร้อย อ่ะก็ยังโอเคเนาะ แต่ว่าถ้าแบบ เคสที่แย่หน่อยก็คือแบบอ่ะออกข้างแล้วลงต่อ แต่ว่าถ้าเป็นเคสที่แบบดีก็คืออ่ะหักหัวกลับขึ้นไป การที่หักกลับขึ้นไปเนี่ย ถ้ามันขึ้นเร็วเกินไปเนี่ย เราอาจจะไม่ได้อะไรเนาะ มันก็อาจจะแบบอ่ะค่อยๆขึ้น แล้วก็ เราก็มานั่งดูว่ามันมีตัวอะไรที่แบบว่าเออเราสามารถแบบ ตักตวงได้บ้างเนาะ อ่ะก็เท่าที่ผมดูก็ จะมี ที แอล ไอ เนาะที่แบบเออ ปิดวันศุกร์ได้โอเค แล้วก็ มีเรื่องประกันโคเพอ่ะที่แบบเอองบไตรมาสนี้ผมคิดว่าน่าจะดีเนาะเพราะว่าแบบเออมันก็เอามายัดยัดกันอะเพราะว่าทุกประกันเขาแบบ โปรโมทเรื่องนี้กันหมดเลย แล้วก็อ่ะมันจะดีผิดปกติเนาะในไตรมาสหนึ่ง อันนี้ก็เผื่อแบบเออใครแบบยังไม่ค่อยได้ติดตามอะไรเงี้ย แล้วก็อีกตัวที่ผมว่าเออดูพอได้เนาะคือออร่า ก็ออร่าเนี่ย ก็มีเรื่องแบบ เงินที่เขาแบบปล่อยได้ ต่อทองหนึ่งบาทเนาะยิ่งทองมันแพงอ่ะคนมาจำนำอ่ะเขายิ่งได้ เขายิ่งปล่อยเงินเยอะเขายิ่งได้ดอกเยอะต่อให้เขายึดเขาก็ได้กำไรส่วนต่างเยอะอีก ก็จริงๆถ้าทองขึ้นอ่ะก็เป็นผลบวกกับเขามากกว่าทองลงนะแม้เขาจะบอกว่าเออ อ่าเราทำได้ดีทั้งขาขึ้นทองขาขึ้นขาลงอะไรเงี้ยเออแต่ผมว่า ยังไงขาขึ้นอ่ะอืมมันก็ดีกว่าสำหรับเขานั่นแหละ อืม แล้วก็ตลาดเนาะวันพุธเนี่ยเป็นวันที่โอเคเลยเนาะ เออสำหรับตลาด ก็ตลาด อืมก็ยังดูไซด์เวย์อยู่เนาะสำหรับหุ้นก็ผมก็ยังไม่ได้เห็นตัวอื่นมากเนาะ ก็ วันจันทร์อ่ะเรามาดู ว่าเออเกิดอะไรขึ้นกับเซ็ตบ้างวันจันทร์โมโนก็ติด cash อีกแล้วเออผมว่าไอ้เรื่อง cash balance เนี่ยมัน อยู่ดีๆมันชอบแบบเออไม่ค่อยมีเกณฑ์อะไรมากเนาะเออหลังๆมันเหมือนแอบๆอ่ะ เออ แล้วก็อ่า มีเรื่อง loan to value เนาะที่ปล่อยอสังหาได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยแต่ว่าสุดท้ายอสังหาก็ไม่ได้ช่วยอะไรเนาะถ้าแบงค์ไม่ปล่อย ต่อให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยังไงก็ก็จบอ่ะอืม แล้วก็ มีเรื่องของการล้างหนี้ที่แบบทักษิณบอกว่าจะซื้อหนี้อะไรเงี้ย อืม ก็ ผมว่าเออมันจริงๆมันก็ ไม่ได้ช่วยอะไรมากหรอก เพราะว่าคนที่ติดอ่ะ อ่ะพอล้างให้เขา สุดท้ายเขาก็มากู้ใหม่ให้ติดอีกอยู่ดี อืม เพราะว่าคนเราแบบเออมันเปลี่ยนกันยากเนาะ เออคนเรามันเปลี่ยนกันได้แหละ แต่มันก็ไม่ได้เปลี่ยนกันง่ายขนาดนั้น อืม ผมไปอ่าน เรื่องของเพจไหนสักเพจนึงนี่แหละ เขาบอกว่า อ่า เขาโคตรชอบคนขับรถนี้เลย แล้วคนขับรถนี้เนี่ย ไปกู้หนี้นอกระบบประมาณ สองแสน ก็แบบว่าเออ เขาก็เห็นแบบไปผ่อนอะไรเงี้ยอยู่กับข้างนอก เขาก็เลย อ่ะ ให้เงินไป สองแสน ให้ไปปิด สรุปวันถัดมาก็ติดต่อไม่ได้เลย แล้ว คนขับรถนั้นก็ ย้ายหนีไปเลย คือย้ายหนีเอาเงิน สองแสน นั้นไป แล้วก็หนี้ก็ไม่ได้ปิดอะไร เออ จริงๆผมอ่านแล้วผมก็รู้สึกว่า เออ มันจบอย่างนี้แน่เลย แล้วสุดท้าย เออ มันก็จบอย่างนี้ จริงๆว่ะ เออ โอ้โห คือแบบว่า อืม นะ ไม่ได้ผิดคาดอะไรเลย แบบคนอาจจะคิดว่า เออ มันเป็นเรื่องแบบ เอ้ย โรแมนติกอะไรเงี้ย เออ สุดท้ายก็ ไม่เนาะ อ่า แล้วก็มาถึงเรื่องควบรวมเนาะ ที ที บี กับ เค ที บี เนี่ย ที่ตอนแรกเป็นข่าวลือแล้วเขาออกมาปฏิเสธ อ่า ผมเห็น คนน่ะ แบบ ชอบมาปฏิเสธอะไรกันแบบเนี้ย เออ เหมือนกัฟกับอินทัชอะไรเงี้ย เขาก็ปฏิเสธเนาะ แต่ว่าสุดท้ายผลเป็นไงก็ อย่างว่าแหละ ก็ ต้องรอดูกันไปเนาะเรื่องนี้ แล้วถ้าเขาควบรวมกันเนี่ย เขาจะได้อะไรบ้าง ก็หนึ่งเขาจะได้ อ่า ลดหลังบ้านเนาะ เพราะมาใช้ทีมเดียวกันก็ได้ พวกตู้อะไรก็ลดได้ อ่า ก็ลดแบบต้นทุนแบบฟิกคอร์สไปได้เยอะ การเปิดสาขาอะไรเงี้ยก็อาจจะลดลงได้ พนักงานอาจจะ ลดลงก็คงไม่ ไม่ได้แบบว่า ลดลงแบบ สมมติว่า สิบ กับ สิบ อะไรเงี้ย ผมว่าอาจจะพอรวมกันอาจจะเหลือสัก สิบสอง สิบสาม สิบสี่ อะไรเงี้ย เออ มันก็คงมีหายไปนั่นแหละ เออ ก็ แล้วก็ ซี อี โอ จากสองคนก็เหลือคนเดียวอะไรเงี้ย มันก็ลด หลังบ้านได้อ่ะ เออ วันนี้ ผมเห็นนะ ผมไปแบบ ห้างก็เห็นแบบบูธของ เอ ไอ เอส อ่ะ โอ้โห พนักงานแปดคนอ่ะ ลูกค้าไม่มีเลย เออ ผมว่า แล้วแบบมันเป็นบูธแบบเล็กมากอ่ะ ในห้างอ่ะ แล้วผม ผมยังงงเลยว่า ทำไมเขาใช้คนเยอะขนาดนั้นวะ เออ ผมว่าแบบเหลือสัก สองสาม คนยังได้มั่งไซส์ขนาดเนี้ย เดี๋ยวนี้แบบคนก็อาจจะซื้อออนไลน์ หรือไม่ก็แบบมาติดต่ออะไรเงี้ย มันไม่ได้คนต้องใช้ขนาดนั้นหรือเปล่า เออ แล้วก็เนี่ยเรื่องการลดคนเนี่ย ผมว่ามันเป็นประเด็นที่ สำคัญเนาะในอนาคตเนี่ย อืม ก็ นั่นแหละ แล้วก็ มี ก็หลักๆก็น่าจะเป็นการลดคนเนาะแล้วก็การรวมองค์กรกันเนี่ยเออ ไอ กรุงไทยเนี่ยมันเป็นของรัฐเนาะ ที ที บี ก็ อาจจะ คล้ายๆกันผมว่าเออจะรวมกันก็ได้แหละ แล้วก็ถ้ารวมกันก็จะได้งานจากรัฐที่ใหญ่ๆเพิ่มขึ้นได้ด้วย อ่ะ ก็ แล้วก็มีเรื่องแบบอ่ายอดส่งออกที่ดีขึ้นเนาะ แต่ว่าผมว่าตอนนี้เนี่ย หุ้นส่งออกมันก็ไม่ได้ดีอะไรเนาะด้วยสภาพตลาดที่แย่ด้วยแหละ มันก็เลยอ่ะ ต่อให้ดีแค่ไหนก็ไม่น่ามองอ่ะ ก็อ่ะ หุ้นไทยก็น่าจะประมาณนี้แหละ ก็ มาดูที่แบบอ่ะหุ้นนอกบ้างผมว่าเนี่ยผมที่ผมทำแบบ ฮ่องกง เนาะ ดูไอ้หุ้นฮ่องกงตัวท็อปอ่ะจริงๆผมนั่งกดดูหมดแล้วเนาะก่อนที่แบบมาทำอ่ะ ตอนช่วงกลางวันผมนั่งกดดูเองดูแล้วว่าเอ้ยมันเป็นยังไงบ้างเออผมว่ามันก็มีแบบสามแบบเนาะที่แบบ ทำฐานแบบที่กำลังไปอยู่แล้วก็แบบ เออไอ้กำลังเด็บแย่ลงก็มันก็เริ่มมีบ้างแล้วเนาะ ก็ ฮ่องกงเนี่ยถ้าเราแบบเทรด ดี อาร์ เนาะ ไอ้วันที่แบบช่วงที่งบมันจะออกอ่ะ อ่ะเหมือน Xiaomi ผมยกตัวอย่าง Xiaomi วัน Xiaomi แปดสิบเนาะวันพุธ วันพุธเนี่ยงบมันจะออกแต่ฮ่องกงอ่ะ มันจะปิดบ่ายสามสิบห้าในเวลาไทยแล้วหลังจากนั้นอ่ะ เราจะเทรดกันเองละคนจะเทรดกันเองละเขาจะอาจจะตั้งตรงบิดมั้งแต่ว่าจริงๆเขา ไม่ได้ตั้งอะไรขนาดนั้นแล้วเขาจะแบบ เออแบบปล่อยเลยตามเลยเนาะปล่อยปล่อยเกียร์เลยอะ แล้วก็ทำให้ หุ้นเนี่ย แปดสิบเนี่ยมันลอยได้ อ่ะมันลอยหมายถึงยังไงเช่นอ่ะราคาอ้างอิงวันนั้นปิดที่ประมาณ ยี่สิบสี่จุดแปด มั้ง ยี่สิบสี่จุดแปด ยี่สิบสี่จุดเก้า หรือยี่สิบห้านี่แหละสุดท้ายหุ้นไปปิดที่ ยี่สิบห้าจุดเจ็ดห้า ลอยไปประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ อ่ะคือถ้าใครขายตรงนั้นน่ะ ก็คือคุณได้ฟรีไปเลย สามเปอร์เซ็นต์ ก็คือแบบกินฟรีไปเลย ก็เหมือนกับวัดว่าเออผลพรุ่งนี้มันจะเปิดโดดกว่านี้อ่ะ อืมก็ แล้วก็อีกเคสหนึ่งก็คือแบบ Tencent อ่า Tencent เท่าไหร่นะเซน Tencent แปดสิบอ่ะ ตอนที่ปิดอ่ะมันประมาณ ยี่สิบสามจุดหก ยี่สิบสามจุดเจ็ด นี่แหละคนก็เล่นกันไปยี่ ยี่สิบสี่ หก ยี่สิบสี่จุดเจ็ด อะไรงี้ไปเลย อ่ะมันลอยไปประมาณบาทนึงก็ ประมาณ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ก็สุดท้ายอีกวันนึงต่อมาอ่ะออกออกมาไม่ดี ก็ลงเลยเหมือนกัน คือวันเนี้ยวันวันพฤหัสเนี่ย ก็เลยกลายเป็นว่า งบไม่ดีแล้วยังแบบ ติดดอยโดนแบบวันเดียวแบบ ห้าเปอร์แบบ วันเดียวเนี่ยถ้านับวันนี้นะก็โดนเกือบสิบเปอร์เลยอะถ้าแบบไปซื้อตรงยอดยอดเนาะก็กลายเป็นว่าโอ้ ซวยไปเลย ก็เนี่ยการลงทุนแบบ ดี อาร์ ก็ เราต้องดูเวลาที่ตลาดเปิดด้วย ว่าเฮ้ยตลาดนั้นเขาเปิดตอนไหนแล้วก็เขาจะใส่ราคาจริงจังแค่ช่วงที่ตลาดเปิด ถ้าตลาดปิดไปแล้วเนี่ย เขาจะไม่ ไม่ตั้ง bid ไม่ตั้ง offer อะไรให้ละแบบอาจจะมีบ้างเล็กน้อยแต่ว่าก็ค่อนข้างจะ ปล่อยจอยอยู่เหมือนกัน ก็ หลักๆสัปดาห์นี้ก็ เรื่องอื่นเหรอ ผมว่า สัปดาห์นี้ อาจจะเป็นอะไรที่สั้นๆเนาะเพราะ ผมรู้สึกว่าเออมันไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่เหมือนกัน ก็อาจจะเป็นแบบเออมินินะสัปดาห์นี้ สั้นเนาะ อ่ะงั้นก็เดี๋ยว ติดตามคอนเทนต์ยาวๆเช่นอ่ะ เทรดอดีตอะไรงี้กันดีกว่า เดี๋ยวสัปดาห์หน้าถ้าผมมีอะไรเดี๋ยวผมก็ จะมาเล่าใหม่ อ่ะก็ ขอบคุณที่ฟังจบครับ